เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในวันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่ขอยกอุทิศให้ที่ทำงานเก่าของผมนะ Ubisoft ทั้งตอนเลยทีเดียว มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับค่ายเกมค่ายนี้บ้าง เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันครับ เรื่องแรกเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้รายงานไปครับว่า Ubisoft มีแผนที่จะเปิดตัวเกม Rainbow Six เวอร์ชันมือถือขึ้นมานะ เป็นเกม spin-off จากซีรีส์ Rainbow Six Siege ที่เปิดให้บริการบนเครื่อง พี ซี แล้วก็คอนโซลนะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงมากๆเลย และในตอนนี้ครับ แฟนๆ บนมือถือก็จะได้สัมผัสประสบการณ์เหล่านั้นบ้างแล้วล่ะครับ ใน Rainbow Six Mobile ครับก็พูดง่ายๆว่ามันคือ Siege บนมือถือนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้ผมเห็นแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นนะ เพราะว่าตัวอย่างที่มีมาให้ดูเนี่ยดูคุณภาพดีใช้ได้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นเลยที่ทราบก็คือจะมี map มาให้ สอง map คือ map Bank แล้วก็ map Border พร้อมเหล่าโอเปอเรเตอร์ที่ขนกันมาประมาณ สิบ ตัวได้ แบ่งเป็นทีมบุก ห้า ตัว ได้แก่ Ash Sledge Twitch Thermite แล้วก็ Hibana และจากทีมรับอีก ห้า ตัวได้แก่ Caveira Bandit Smoke Valkyrie แล้วก็ Mute ครับ เห็นว่าซุ่มทำมา สาม ปีแล้ว คุณภาพของเกมน่าจะสูงอยู่ กราฟิกถูก tone down ให้ดูเป็นการ์ตูนมากขึ้นนิดนึงนะ ถ้าอธิบายคร่าวๆเห็นเว็บแรกก็จะรู้สึกว่ามันแอบละม้ายคล้าย Fortnite อยู่ พอประมาณ ผมว่าสวยดูดีอยู่ เกมน่าเล่นมากครับ ยังไม่มีกำหนดเปิดให้บริการในตอนนี้ แต่ถ้าใครสนใจให้ไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของเขาครับ น่าจะทำให้เราได้สิทธิ์ในการเข้าเล่นก่อนใครเลย ประกาศเกมใหม่กันไปแล้วอีกด้านหนึ่งคือ Ubisoft ก็ได้ประกาศยุติการพัฒนาเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้กับ Ghost Recon Breakpoint อย่างเป็นทางการแล้วครับ สำหรับตัวเกมอย่าง Tom Clancy Ghost Recon Breakpoint เนี่ยวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ โดยถูกวางตัวให้เป็นภาคต่อของ Ghost Recon Wildlands ซึ่งก็ทำผลงานได้ดีเป็นที่ชื่นชอบของเกมเมอร์ อันนี้ผมหมายถึงภาค Wildlands นะแต่ในช่วงแรกที่ตัว Breakpoint วางจำหน่ายเนี่ยถือว่ามีกระแสที่ค่อนข้างจะแย่ครับ ตั้งแต่เรื่องการเข้าสู่ช่วงที่เราน่าจะเรียกได้ว่าเอียนเกมแบบสูตรสำเร็จของทาง Ubisoft ที่ขยันปั๊มแนว Open World ออกมาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดจนขาดความแปลกใหม่ การใส่ระบบเลเวลเข้ามาในอาวุธและก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่สร้างความงุนงงให้กับผู้เล่นว่า เอ๊ะ ฉันเล่นเกม Tactical Shooter อยู่ แล้วทำไมฉันยิง Headshot ศัตรูแล้วมันไม่ตาย เพราะว่าเลเวลปืนของฉันเนี่ยมันเจาะหัว เอ ไอ ไม่เข้าอย่างนั้นเหรอ ช่วงแรกที่ออกมาเนี่ยกระแสไม่ค่อยจะดีครับ แต่ตลอด สอง ปีให้หลังของตัวเกมนะ ทีมพัฒนาทั้งซ่อม ทั้งต่อเติม เสริมคอนเทนต์เข้าไปจนกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีได้ แต่ก่อนจะปลดระวางต้นสังกัดอย่าง Ubisoft ก็ไม่วายครับ ทดลองเอา เอ็น เอฟ ที มายัดใส่เข้าไปในเกมให้คนเขาด่าเล่นกันอีก สุดท้ายแล้วก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีประวัติศาสตร์ไม่น่าจดจำเท่าไหร่สำหรับแฟนของซีรีส์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแล้วก็น่าเศร้านิดๆครับ แต่คิดว่าอย่างไรก็ตาม เราคงได้เห็น Ghost Recon กลับมาอีกแน่นอน แต่จะมาในรูปแบบไหน อันนี้ต้องติดตาม แล้วก็ข่าวสุดท้ายสำหรับ Ubisoft ในวันนี้ก็คือ พวกเขากำลังซุ่มสร้างเกม Battle Royale ตัวใหม่ เป็นแนว Hero Shooter ที่มีชื่อหลุดๆมานะครับว่า Pathfinder รายละเอียดที่หลุดออกมาแจ้งว่ามันเป็นเกมแนว พี วี พี วี อี จากปากคำของคนที่เคยเห็นตัวเกมมาแล้วแจ้งว่ามันมีความคล้ายกับ Hyperscape เกม Battle Royale ที่ไม่ประสบความสำเร็จของ Ubisoft ครับ แต่ว่าภาพจะดูเป็นการ์ตูนมากขึ้น เป้าหมายของตัวเกมคือผู้เล่นจะต้องบุกเข้าไปในใจกลางของ map ที่มีบอสเป็น เอ ไอ รออยู่ แต่ระหว่างทางก็จะต้องต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น และก็ เอ ไอ ที่คอยขัดขวางไปพร้อมกันด้วย โดยการบุกไปกลาง map นั้นจะต้องผ่านกำแพงที่ขวางกั้นเป็นชั้นๆ ซึ่งสามารถจะเจาะทำลายหรือไขเข้าไปได้ไม่เหมือนกันในแต่ละแมตช์ การที่มันเป็น Hero Shooter ก็หมายความว่าจะมีตัวละครให้เลือกเล่นหลากหลาย และแต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันครับ ตัวเกมยังมีพื้นที่ Social Hub กลาง คล้ายกับเมืองใน Destiny เอาไว้ให้ผู้เล่นซื้อสินค้า ทดลองอาวุธปืน หรือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆด้วย ทีมพัฒนาที่รับผิดชอบเกมนี้เป็นทีมเดียวกันกับที่สร้าง Hyperscape ซึ่งฟังแล้วไม่ค่อยน่าอุ่นใจสักเท่าไหร่ แต่พวกเขาบอกว่าได้เก็บเอาประสบการณ์และความผิดพลาดจากโปรเจกต์ก่อน มาปรับปรุงเกมและเรียนรู้จากมันแล้วครับ สำหรับกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั้นยังไม่มีบอกเอาไว้ แต่ก่อนหน้านี้ Ubisoft ก็มีการเปิดตัว Ghost Recon Frontline ไปเมื่อปีที่แล้ว แต่จนถึงตอนนี้โปรเจกต์นี้ก็เงียบหายไปครับ ก็ได้แต่หวังว่าทุกเกมที่ Ubisoft กำลังจะทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จ อันนี้ผมขอเอาใจช่วยด้วยใจจริงเลยนะครับ ที่ทำงานเก่าของผมเองผมอยากให้เขาได้ดีนะเอาจริงๆ แล้วก็ถ้าถามความรู้สึกจริงๆเนี่ยสำหรับ Hyperscape ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเกมที่ดีนะ คือมันเป็นเกมที่มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่น แต่ว่ามันขาดการ balance อะไรที่มันเหมาะสมนะครับ คือมันมันอาจจะล้ำเกินไปแล้วมันก็เล่นยากเกินไปหน่อย แต่องค์ประกอบโดยรวมตอนนั้นเนี่ยผมมีโอกาสได้เหมือนกับได้ test ก่อนเขาในช่วงแรกๆด้วยนะ ว่าก่อนที่มันจะวางจำหน่ายแล้วผมมีความรู้สึกว่า เออ มันก็มันก็ดีนะ คือมันเป็นเกมที่มันมีวิธีเล่นที่แตกต่างแต่กลายเป็นว่าจังหวะที่ผม test เนี่ยผมคงไม่ได้เจอคนที่มันอภินิหารมากอะพอเข้ามาถึงเกมจริงๆแล้วเราจะเห็นโอ้โหการยิงนี่มันยุ่งยากไปหมดนะ เพราะว่าเป้ามันเคลื่อนที่แบบ บินว่อนกระจายทั่ว map เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะดูแล้วมันน่าหงุดหงิดสำหรับผู้เล่นทั่วไปอยู่ แต่ปัญหาของเกมมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นครับ มันก็มี จุกจิกกวนใจหลาย ๆ อย่างนั่นแหละ อย่างที่ผมบอกว่ามันน่าจะขาดตกบกพร่องตรงเรื่องของการ balance ที่เหมาะสม และจริง ๆ เขาควรจะต้อง stick อยู่กับเกมสักนิดหนึ่งนะครับแต่นี่เขาถอนตัวเร็วนะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ comeback แล้วเป็นเรื่องที่น่าเสียดายครับ อย่างไรก็ตามเอาใจช่วยค่ายนี้ต่อไปครับ สักวันหนึ่งมันจะต้องมีเกมใหญ่เกมดังเกมปังขึ้นมาอีกแน่ ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้าวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ